สวัสดีค่ะ ก่อนกลับบ้านมีรถมานำเสนออีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Suzuki ciaz นะคะ เครื่องยนต์ 1,200 GL เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2016 ค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆที่เดือนละ 5,000 บาทเองนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ รถคันนี้น่าใช้มากๆเลย เติมน้ำมัน E20 ได้ แล้วก็เป็นรถ eco car ที่ประหยัดสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาดูรถรอบๆกันค่ะ นี่ค่ะ รถ eco car นะคะ 4 ประตูที่สภาพสวยมาก ๆ เลยนะคะ เครื่องยนต์1,200นะ Suzuki ciaz เครื่องยนต์1,200 GL เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2016 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 239,000 บาทเท่านั้น แม็กลายสวยเลยนะคะ สภาพดีมาก ๆ เลย เติมน้ำมัน E20 ก็ได้ด้วยนะ ภายในก็จะเป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำสวยค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ สภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ นี่ค่ะ กว้างมาก ๆ เลย วิทยุก็เล่นซีดีได้ด้วยนะคะบลูทูธก็ได้ด้วยนะ ใครกำลังมองหารถซีดาน4ประตูสภาพสวยๆนะ คันนี้เลยดูแม็กสิคะ แม็กก็ลายสวยนะ ได้คันนี้ไปคุ้มมาก ๆ เลยนะ สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังนะคะ น่าใช้ค่ะ เครื่องยนต์เงียบมาก ๆ เลยนะคะ สภาพดีสุด ๆ เลยนะคะคันนี้ บอดี้ก็สวยไม่มีอุบัติเหตุเลยค่ะ ดูด้านในสิคะแจ่มมาก ๆ เลยสภาพป้ายแดงรถปี 16 นะ เครื่องเงียบแอร์เย็นบอดี้สวยมาก ๆ เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะเดี๋ยวแอมจะเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะ นี่ค่ะ เครื่องเดิมนะคะ เครื่องเดิมสีเดิมเลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ ดูคันหน้าสิคะ ใครกำลังมองหารถซีดาน 4 ประตูสภาพไปสวยผ่อนเดือนละ 5,000 บาทนะ ฟรีดาวน์แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ แต่งครบเลยค่ะ Suzuki ciaz เครื่องยนต์ 1.2 GL เกียร์ออโต้ปี 2016 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวยค่ะ อยากให้ได้ไปใช้นะคันนี้ เครื่องเงียบมาก ๆ เลยนะคะ ขับดีสุด ๆ เลยค่ะ แล้วจะมารีวิวรถให้ดูเรื่อย ๆ นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายนะคะ